สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ MACNUM รุ่น RBC สี่หนึ่งหนึ่ง ความเร็วรอบ หมื่น รอบต่อนาที เครื่องยนต์เบนซิน สอง จังหวะกำลังเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แรง กระบอกสูบ สี่สิบจุดสอง ซีซี คาร์บูเรเตอร์เกรด A สตาร์ทติดง่าย เครื่องเงียบ ลูกสูบน้ำหนักเบาช่วยลดการสั่นสะเทือน ความจุถังน้ำมัน หนึ่ง ลิตร ประหยัดน้ำมัน อุปกรณ์ครบชุด สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งชื่อที่อยู่ แจ้งมาที่ inbox ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ